เออ คุมศาลลงปู่เลย เออ มังหัน มังหัน เออ มังหันละใช่ เฮ้ย ใช่ เห็นปะท่านผู้ชม เลขประทัด หาไอ้ท่านผู้ชม หล่นเห็นอีกแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม นี่แหม ไป ใช่ มันหยังนี่ เฮ้ย นั่น ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้ ก็มันถือหัว
โอ้โห เกือบไป
ป๊าด เฉียดนิด
นิดเดียว นิดเดียว นี่แหละ เบิ้งมังหันนี่ เอ้า อันนี้หล่นมาได้ไงเนี่ย อันนี้หล่นมาได้ไงเมื่อกี้ 1 ถึง 10 เนาะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่า โอ้ย นี่ครับ ปู่พญาเต่าครับผม นะครับ เฮ้ย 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 กูตกใจหมด เดี๋ยว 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 กลางวันแสกๆ กันนี่ ปู่หัน นี่ ปู่หัน ท่านผู้ชม กลางวันแสกๆ นะท่านผู้ชม เออ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ข่อยมากับบ่าวไส้ มาเฮ็ดหยังบ่ มาปู่พญาเต่า มาที่ปู่พญาเต่าเพราะว่าจะมาวัดหลังคาทำเนาะ ทำครอบคลุมกันไป เดี๋ยวจอดนี่แล้วใช่ เว้ย มาทำอะไรคุณน่ะ เออ หัวจักการเล่นลงเล่นล้อเว้ย นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมผมมาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ คือมื้อนี้บ่ได้มาขอเลขเพิ่นเด้ แต่ว่าสิมากับบ่าวชัยก็คือสิมาวัดเนาะ ใช่เนาะ
มาล้างวัด
เอาล้างวัดเหรอ เพราะอะไรจะทำขยายศาลปู่ก็คือว่าทำหลังคาครอบไปเลย ครอบเสาสี่ต้น เพื่อพื้นเอาห่อนนี่ใช่เหรอพี่ จากพี่เลยใหญ่เลย คือเอาแบบใหญ่
ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่
ฮะ
ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ โอ้ยใหญ่นี่มันตกลาวเด้
เออ
ใหญ่
เออ ใหญ่ ก็เป็นหูเป็นเสือ โอ้ <laughs> ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ บ่มีหยัง
เหมือน
หลาย นี่ครับ เอาแสดงว่าใช่ มีคนมากราบมาไหว้ใช่ แม่นปะ
มีบักโสอมพร้อมไหม
ฮะ
มีบักโสอมพร้อม
บักสมอมไปวางไหน
สมโอ
อ๋อ สมโอ นะครับ มากลางวันแสกๆ เด้อ กับบ่าวชัยนะครับ เออ ใช่ เขาจะมาถวายยังนี่
เฮ้ย
เฮ้ย ท่านผู้ชม มีคนมาถวายนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ลองกองแกง
อ๋อ เลขปิงปอง เนาะคุณอรไทยเนี่ยอยู่สีสว่างเนาะโพนทรายโอ้
นี่อันนี้ครับ
โอเคครับผมท่านผู้ชม อ๋อขอบพระคุณมากๆนะครับผมเด้อเอาใช่เก็บไปก็ นะครับ คือวันนี้ท่านผู้ชม ผมจะมาลางวัดนะครับ จะมาลางวัด ก็คือว่า ลางวัดอะไรไหมลางวัดไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร
ศาล
ศาล นะครับศาล ปู่พญาเต่า
ครับ
นะครับมา เดี๋ยวให้ใช่ ล่างวัด ใช่เอาจากพูดเลยเดี๋ยวนะ จากไอ้หลังต้นไม้หน่อยไหม หลังต้นไม้ปูแล้วก็มาหอดพีเลยเพราะว่าเราต้อง มากราบมาไหว้นะครับ จะฝังเสาและจะปูกระเบื้องนะครับ
ไหนตรงนี้เหรอ
จะปูกระเบื้องตรงนี้ฮะ
อันนี้
ก็คือพูดง่ายๆคุมศาลปู่เลย
อ๋อคุ้มศาล
คุมศาลเลยทำหลังคาคุมศาลปู่เลย นะครับ นี่คุมศาลตรงนี้นี่ ตรงนี้เลย เห็นไหมนี่
ตรงนี้แหละ
ข้างหลังนี่ คุมเลย
ตรงนี้
เว้ย ยาวเข้าไปหลังอีกยาวหลังอีก
โอ้ยเงา เงาเงา
นะครับ คือพูดง่ายๆคุมศาลเลยท่านผู้ชม นะครับบางหาหลายใช่ เนาะ ใช่เป็นปะ คุมศาลลงปูเลยบางหันบางหันบางหันละใช่ เฮ้ยใช่ ใช่เห็นปะ ท่านผู้ชม
ลงคือบ่มี
เลขประทัด
คือหลุดลง
หาไอ้ท่านผู้ชมหล่นเห็นอีกแล้ว
หาเรียกกันพ่อตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยท่านผู้ชม
ตัวไหนมึง
เฮ้ยเดี๋ยวใช่กูขนลุกเลยนี่กลางวันจะเสียกันนี่ เฮ้ยท่านผู้ชม นี่แหม่ไปใช่ ไม่หยังนี่เฮ้ยนั่น
เป็นงงยัง
ว่าแล้วว่าท่านผู้ชม
เกือบหลุดอะไรเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้เกือบมันถึงหัวนุ่มอ่ำ
โอ้โหเกือบไป
ปาดเฉียดนิด
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
โอ้ท่านผู้ชมนี่แหม่ใหม่รถเห็นเนาะในมือนี้เนาะ
ปาดเดี๋ยวเราเรียกประทัดไหม
เดี๋ยวประทัดเดี๋ยวบังคับท่านผู้ชม
นกขาดเด็กรุดเองแล้ว
นี่แหละเบิ้งบังหันนี่ เอ้า อันนี้หล่นมาได้ไงเนี่ย อันนี้หล่นมาได้ไงเมื่อกี้
เทียนหนึ่งเล่ม
แม่น
แล้วก็อะไรอ่ะ
ไม่เทียนเห็นอยู่แต่อันเนี้ยหล่น
อะไรฝอย
อันนี้มันจะเป็น
ยาเส้น
ยาเส้นปูเด้
ยาสีเขียว
ยาสีแก้ว
ยาข้าวหมาก
ยาคำหมากนะครับนี่ หล่นอีกแล้วท่านผู้ชม934กับ25
สองหาบานเลขที่ผมเด้อ
หมายถึงว่าใช่
งั้น
934กับ25ท่านผู้ชม เฮ้ย เอาละที่นี่เอาหอยมานี่เอาหอยมัดไว้นะ หอยมานะ มือนี้เพิ่นเอามือนี้เพิ่นจะตั้งใจที่ถ่ายคลิปไว้นี่
ได้เคย
ก็คือว่าผมจะตั้งใจที่มาถ่ายไอ้ กระเป๋าใช้วัดที่มาวัดดูท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดนะครับแต่วันนี้ จะมาวัดก่อน นะครับ มาตารางวัด
ไม่ได้มาสารนะ
ฮะ มันก็มาศาลนั่นแหละถูกแล้ว แต่เรามาตารางวัด มาวัดสังกะสีมาวัดสันไทยมาวัดอะไรให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะขยายศาลนะใครอยากจะร่วมขยายศาลด้วยกับผมกับศาลปู่พญาเต่านะครับ
ยาว5
ยาว5คืออะไร
ยาวความยาวเนี่ย5เอากว้างเท่าไหร่
ความยาวคือ5
ครับ
กว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ
จะบอกว่าเท่านั้นนะ
เอาปกคลุมเลย ต้นข้างหลังปูนี่ตัดออกเลยดิ
ตัวนี้
เดี๋ยวตัดออกแมนตัดออกเลยท่านผู้ชมเพราะว่าต้องตัดออก ข้างหลังมันนี่ตัดออก
ประมาณไหน
เอาประมาณเดาได้ปะเสา
เสาพูดเลยปะ
เออเสาพุทธเลยเนี่ยประมาณเนี้ย
มันก็ต้อง6 เมตรสิ
เออเนี่ย
ยาว6
เออยาว6ไป
หนึ่งเส้นพอดีเหล็ก
ยาว6 เมตรเนาะ กว้างจนมาถึงทางนี้เดี๋ยวเราใช้ยัดวัดก่อนนะครับ
กว้าง5
ห่อใส่ห่อพี่เลย
6กว้าง5มั้ง
6กว้าง5
พี่เลยดิ
โอเค5โอเคได้เลย เอา
พอดีเลย
ยาว6กว้าง5โอเคนะครับ ยาว6กว้าง5ก็คือพูดง่ายๆเราจะทำหลังคาขยายศาลปู่ให้ครอบคลุมกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
เขาจะเฮ็ดเจิดลงอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็จะเจิดเป็นโมเดิร์น
โมเดิร์น
ให้ปู่หน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ย จะทำเป็นปูกระเบื้องลาดพื้นปูนนะครับ ปูกระเบื้องนะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมกับศาลปู่พญาเต่านะครับ นะครับ เดี๋ยวกะเบาไส้กะโอ้ใช่เบิ่งเด้อกลางมือนั่นโอ้ยน้ำท่วมเนาะอีกแบบนึงเนาะช่วงนึงเนาะนะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม กับศาลปู่พญาเต่ามีคนว่าโอ้คิดถึงปู่พญาเต่านะครับ ผมก็มาถ่ายให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ คือมาแบบกระทันหันนะครับบ่ได้ตั้งใจสีนี่ได้พอผมสิมาวัด แต่ว่าไอ้เลขประทัดเมื่อกี้หล่นอีกแล้วท่านผู้ชม เห็นเลยนะครับหล่นอีกแล้วนะครับ เห็นเลย
โอ้ยดีอยู่นี่
เออนี่แหละคือปัญหาใช่นี่เห็นว่าท่านผู้ชมเขาเจ้ากลับมากราบมาไหว้กันมาเฮ็ดบังหันบางนี้นะนี่เพิ่งผ่านปูเนี่ยทั้งนี่เขาเจ้ากะมานี่แล้วเนาะมาซื้อให้ปูหมองนี้แล้วท่านผู้ชมนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเลขอะไรนะเขาเรียกอะไรล่ะไอ เหล็กไข่ปิงปองท่านผู้ชมนะปูเนาะ กับไข่ปิงปองนะครับท่านผู้ชม กับศาลปู่พญาเต่านะครับ ตกใจหมดผู้ใด โอ้ย บ่ใหญ่แล้วมัน อันนี้ ตัวมันมีฮอด 1 ถึง 10 ป่ะท่านผู้ชม 1 ถึง 10 เนาะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่า โอ้ย นี่ครับ ปู่พญาเต่าครับผม นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ ตกใจหมด เดี๋ยว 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 กลางวันแสกๆ กันนี่ ปู่หัน นี่ ปู่หัน ท่านผู้ชม กลางวันแสกๆ เลยท่านผู้ชม
เอ้า กูก็อยู่ตรงๆ อยู่
เออ ตกใจเลยท่านผู้ชม มาหันนี่
มีหยังอยู่ข้างหลังด้วย
มีหยัง มีหยังวะ
โอ้
เบิ่งดี เบิ่งดี
ผู้น่ะอยู่ เบิ่งดี ยังบ่ไปเลยครับ
เบิ่งดี เบิ่งดี
มึงอยู่ยังบ่ไปเลย
เออ ท่านผู้ชม
เอาแขนมาถืออีหยัง
กูบ่ฮู้ ฮะ
นี่ไง
ใส่ ใส่
แขนมันถืออีหยังสองจุด
บ่ฮู้คือกัน เออ มันอาจจะแตกมั้งเนาะ หรือจะเป็นขี้เกียจหรือเปล่า ไข่ขี้เกียจบ่หรือ เออ เฮ้ย ท่านผู้ชม เมื่อกี้แม่แค่กูตกใจแล้วไม่ใช่มั้งนี่
โอ้ อยู่ไปเลยแม่นี่
ฮะ
นี่
โอ้ยโอ้โห
พูดน่ะ
ไม่ บ่ไหว เอาตรงเนี้ย แค่ไปจับอยู่ปูขึ้นมานี่ก็ยังยากท่านผู้ชม เห็นเลยนะครับ เห็นเลยท่านผู้ชม ขนลุกครับ อีหลี ขนลุกอีหลีได้บ้างหันนี่ อุ้ย กังเว้นจากแสงได้นี่ใช่
โทษเด้อปู่เอ้ย ปัดโท
หนักอีหลีใช่
โอ้
ท่านผู้ชม อีกแล้วครับเมื่อกี้ พาใช่ ขนาดกูมากกับมึงไงนี่ เอาตรงเลย ขนาดกูมากกับมึงไงนี่
บ่มีไผเด้ มีเฮาสองคน
เบิ่ง เบิ่งได้ปะ เบิ่งอ่ะ มีปะ
บ่มีไผเด้
มีไผ มีทั้งหมด เบิ่งไว้ เบิ่งทั้งหมดเลย เบิ่งทั้งหมดดิ เบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งเลย
เนี่ยบ่มีผู้ใดเลย
เบิ่งเลย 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 เบิ่งเลย
มีแค่
นะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้โห ขนลุกครับ ขนลุกจริงๆ ครับท่านผู้ชม ขนลุกอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมจะได้มาทำความสะอาดกับทางทีมงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าไอ้บ้าใช่ไอ้วัดอะไรก่อน
ยาว 6 กว้าง 5
ยาว 6 กว้าง 5 ก็พูดง่ายๆ
ครับ
65
ครับ
65 56 ยาว 6 กว้าง 5
แม่น
นะครับ <laughs> นึกว่า
กว้างอย่า
นึกว่าจะเป็นดะไอ้
เอ้ย
ยาว 6 กว้าง 5
ยาว 6 กว้าง 5 นะ
กว้าง โอเคนะครับ แต่ว่าบ่ได้แล้วบางนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ไม่ธรรมดาครับ ที่ศาลปู่พญาเต่าท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ตัว บ่ได้มีหยังตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวข้อยจะมาโค้งสุดท้ายให้อยู่หรอกนะครับ แต่ว่าจะมาวัดเนี่ย นี่ มาวัด ไอ้ตั้งแต่ต้นไม้พุ่นบ่ หลังต้นไม้บ่
ต้นไม้นี่ ต้นไม้ต้นนี้เอาออก จากนี้
เขาโอเค มังหันเล่นปะ
อันนี้เลยไปนู่น
แล้วก็ยาวมาถึงนี่เนาะ
เอาไปนู่นเลย
พูดง่ายๆ เหล็กเส้นหนึ่งพอดี
แม่น
เหล็กเส้นหนึ่งที่ว่ามันยาว 6 เมตร
6 เมตรเป๊ะเลย
เป๊ะเลยนะครับ ก็คือทำให้กว้างๆ ออกขยายออกนะครับท่านผู้ชมเด้อ เพื่อที่จะได้มากราบมาไหว้กันตรงนี้ได้นะครับ ผมจะได้ไปสั่งเหล็ก แล้วก็คือปัญหาผมต้องไปหาไอ้ตู้เชื่อม นะครับ ต้องมีเครื่องเชื่อมโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับท่านผู้ชมด้วยที่ได้มาร่วมทำบุญร่วมบริจาคร่วมกับศาลปู่พญาเต่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ กับศาลปู่พญาเต่า เห็นเห็นกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เออ เบิ้งหันกะเลขประทัดเนาะ ใช่ หล่นเห็นเห็นเลย นี่
มัดไปอย่าง
ขนาดมากกับเบ้าไส้นะท่านผู้ชม นี่ครับ 934 กับ 25 ครับ กับปู่พญาเต่าครับผมท่านผู้ชม หล่นอีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละ นี่จุดใช่ เฮ้ย เสียงหยัง เสียงหยัง
เสียงคือนกเนาะ
แมน
มันว่าว้าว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 อยู่
เออ ท่านผู้ชมครับ ผมว่าเอาตามนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็บ่าวชัยก็ได้จะ เฮ้ย มันออกบ่
มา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 
บ่หูดิ ไปท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ เอาตามนั้นครับผม เดี๋ยวผมก็มีอัปเดตมาให้ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอกว่าหนุ่มอาร์มทำไมเห็นขยงขยะทำไมไม่เก็บกวาดให้ปู่หน่อย เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวเราไปเอาไม้กวาดมากวาดเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่ผมปิดคลิปนี้แหละครับผมนะครับ ก็จะได้ทำความสะอาด ไม่ ช่วงที่จะมาก่อสร้างจะมาทำหลังคงหลังคาให้ปู่เนี่ย คือเราต้องทำพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาทีมงานมาทำให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ กับศาลปู่พญาเต่านะครับ โอเคครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครอยากจะร่วมทำบุญร่วมขยายศาลปู่พญาเต่า เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูครับผม การสร้างศาลปู่พญาเต่า อัปเดตแบบไหน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับผม สวัสดีครับ